สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลุงพลหลุดปากไม่เสียดายเงินทุ่มสร้างพญานาคหกแสนลั่นไม่ใช่เงินผมเป็นที่จับตามองกันอย่างต่อเนื่องกับกรณีของนายไชย์พล วิภาหรือลุงพลที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ควบคุมตัวไปเนื่องจากลุงพลทำความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติหลังจากได้สร้างพญานาคในบริเวณบ้านกกอกซึ่งทางลุงพลปฏิเสธข้อกล่าวหาพร้อมใช้เงินของตัวเอง หนึ่งแสนบาทยื่นประกันตัวโดยยืนยันว่าเงินจำนวนนี้ไม่ใช่เงินบริจาคเกี่ยวกับเรื่องนี้มีรายงานว่าตอนนี้มีการยุติการสร้างพญานาคในพื้นที่ดังกล่าวแล้วซึ่งทางกรมป่าไม้ได้ติดป้ายประกาศแรงตรวจยึดห้ามบุคคลไม่เกี่ยวข้องเข้ามาบริเวณพื้นที่แห่งนี้เพราะถือว่ากระทำผิดพรบป่าสงวนแห่งชาติส่วนขั้นตอนการทุบรื้อต้องรอทางศาลตัดสินอีกครั้งแต่วันนี้มีคำสั่งให้หยุดก่อสร้างพญานาคและห้ามผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ดังกล่าวทว่านอกจากนี้ชาวกกอกก็มีการพูดคุยและวิพากษ์วิจารณ์ว่าทุกคนรู้ว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติทั้งหมู่บ้านรู้เจ้าหน้าที่อนุโลมให้ทำกินอยู่อาศัยทำมาหากินและคนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างแบบนี้เหมือนรู้กฎปฏิบัติบางอย่างที่ต้องทำแต่สเต็ปต่อไปคือเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงมีการประกาศให้พ่อค้าแม่ขายแถวตลาดหน้าบ้านลุงพลต้องรื้อถอนออกไปให้ห่างจากจุดกึ่งกลางถนนเก้าเมตรทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังได้เข้ามาหาชาวบ้านและบอกว่าให้เลื่อนภายในสิบห้าวันถ้าไม่เลื่อนร้านค้าตรงนี้จะต้องรื้อตามขั้นตอนต้องรอดูต่อไปว่าบ้านกกอกจะมีอะไรอีกหรือไม่เพราะตั้งแต่มาติดตามสิบวันมีความเคลื่อนไหวทุกวันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ